มาครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งไอ้ หน่อไม้ที่เฮาปลูกไว้ครับหน่อไม้กิมซุนครับที่เฮามาปลูกไว้มื้อนั้น มาตามผลงานครับว่าเป็นจั่งใดครับติดติดหรือบ่ติดครับผมเพราะว่าพอดีช่วงนี้ฝนก็ตกดีซะเหลือเกิน มันเฮ็ดให้ พื้น ดินมันซุ่มนะครับ มันซุ่มแล้วมันก็สิมี เฮ็ดให้รากเจริญเติบโตได้ดีผมว่ามาติดตามเบิ่งครับ นี่ครับที่ผมปลูกไว้เมื่อนั้นอ่า ออกแหนงแล้วเด้อครับผม ออกแหนง ออกใบแล้วครับ อันนี้ถือว่าผ่านนะครับผม หน่อเก่าเขาเพิ่นปลูกไว้มันตายครับ อันนี้มาปลูกใหม่ นี่ครับ พอดีฝนตกก็เลยออกมาเบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่ง อันต่อไปครับ <coughs> ผมปลูกไว้หลาย ต้นอยู่นะครับ ใช่ละ นี่ครับ ตอนนี้อันนี้มันปลูกไว้แต่โดนละ นี่ครับที่ผมปลูกมัน นี่ นี่มี แหนงน้อยๆออกมาแล้วแต่นี้มันตายว่าเป็นอย่างเดียวว่ามีแหนงขึ้นมาสิรอดครับปลอดภัยครับ ประมาณสี่สิบหน่อประมาณผม ขุดปลูกไว้ ตอนที่อยู่โซนทางพุ่น ปลูกไว้หลายอยู่ ปลูกไว้อ้อมสวนครับ มื้อนี้ก็มาเอาคือกันครับเอา นี่ครับเอากระสอบหนึ่ง สองกระสอบครับเพิ่นสั่งสองร้อยครับมื้อนี้ ก็เลยมาเอาให้เพิ่นครับ นี่ครับ หน่อนี่ ที่เฮาปลูกไว้ นี่ครับแตกใบแล้วเด้อครับผม มีหากมาพร้อมแตกใบทันทีนะครับฝนตกใส่ลง ลงใส่นี่ก็เรียบร้อยแล้ว รับประกันครับรอดครับ ถึงสิมีใบไม้คุ้มก็บ่เป็นหยังครับ น้อยนั้นสิแซง ยอดขึ้นหาบัง รับแสงเองครับ โพนปวกหลายๆเด้อครับแต่ว่าบ่มีเห็ดปวก โพนปวกหลายครับ แต่เห็ดปวกไม่ค่อยมี อันนี้ก็ ซุ่มเพิ่นปลูกไว้แล้วนี่ซุ่มยังไง มาบัดนี้หกกว่าเก่า เข้าบ่ถึง ต่อได้เนี่ยมื้อนี้ ครับมันมีส้น เพิ่นปลูกไว้แล้ว นี่ครับ อันนี้ยังบ่แตกใบครับแต่ว่า มันก็สิ มีแหนงขึ้นมาอยู่ในนึงครับแต่ว่ารับประกันรอดครับเขียวๆ ผ่านเลย กับตัวนี้ครับ นี่ เขียวยังเขียวสดครับ รับประกันครับรอดรอด อันนี้สุดยอดเลยครับอันนี้ แตกหลายกว่าหมูอันนี้ อันนี้ผมฟังสองต่อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ กับ ตัวนี้ สองตัวเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะมันยังมันยังติ่งงงแงงงแงอยู่ แต่ว่า เกิดแหนงนะครับ แต่ว่าหาก ติดดินแล้วครับแต่ว่ามันก็ยังบ่แน่นปานใดแต่ว่ารับประกัน รอดครับ นี่ครับ ผมฝังสองเลย มีใบขึ้นมาสิ เรียบร้อยครับผม นี่ฝนตกต่อกันสามสี่มือน้ำเต็มสาแล้วครับ นี่ครับ ปีหน้าปีฮื้อผู้ใดอยากกินหน่อไม้นะครับเด้อ หน่อไม้กิมซุนมาไปเฮ็ด สมเฮ็ดไอ้ หน่อไม้ดองสิ ได้การนะครับสามารถติดต่อได้ครับ ปลูกความสวนครับ อันนี้แค่ แค่ปลูกที่ตัดไว้กินซุมื้อนี้ประมาณสิบ กว่าๆครับ บาดนี้มาปลูกใหม่ ประมาณเกือบ แปดสิบกว่าๆโอ้ คิดสภาพรถครับผู้ใดอยากได้หน่อไม้ไปกินหรืออยากไปเฮ็ดส้มหรืออยากไปเฮ็ดหยังกาติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปส่งครับผม ในเขตอำเภอพรเจริญส่งฟรีนะครับผม เขตอำเภอพรเจริญเขตใกล้เคียงบวกน้ำมันจักสิบบาทเก้าบาทนี่นะครับ <laughs> บัดนี้เสียไปส่งเพิ่นกันครับ เพิ่นสั่งไว้หลายอาทิตย์แล้วผมก็บ่มีเวลาบ้าง เฮ็ดงานประจำกับเขายามครับ งาน เกษตรกะ นี่แหละครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม หารายได้เสริมครับ ซุมื้อนี้เงินเดือนยามเพิ่น ให้หมื่นกับเก้าสิบเจ็ดบาทครับ บ่พอใช้ครับผม ย้อนว่าเอาไปซื้อเลขครับผม หวังว่าสิรวยไปนะ ยังบ่ถืองวดนี้เอาอีกแล้วครับ เจ็ดแปดใบครับ ไปครับพี่น้อง สิพาพี่น้องกลับบ้านไปหน่อไม้ไปส่งเพิ่นครับผม โอกาสหน้าสิ มาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ เอาหน่อไม้ไป ให้ลูกค้าก่อนครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ